อาการของการจูนน้ำมันระหว่างอากาศกับน้ำมันในช่วงรอบเดินเบากำลังจะเข้าที่กำลังจะได้นะครับ ก็คือมีอาการสตาร์ทติดง่ายนะครับผมแล้วก็เดินเบานิ่งสตาร์ทไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเปิดหัวคันเร่งดูนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่ผมทำเวฟร้อยไปนะครับแล้วก็ใส่คาบูแดกไปมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมว่าอยากจะให้ลองใส่คาบู เอ็นโปร ให้ดูหน่อยนะครับผมว่าเวฟร้อยนะครับผมตั้งแต่ step ลูกเดิมถึงขั้นทำลูก ห้าสอง ห้าสาม นะครับจะใส่คาบู เอ็นโปร เนี่ยจะต้องเริ่มต้นแบบไหนแล้วก็ จะไล่นมหนูเบอร์ไหน จะต้องทำอย่างไรบ้างนะผมมีวิธีการจูนอากาศจูนรอบเครื่องแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาคนดูทุกคนนะครับมาใส่กันนะครับผมแล้วเราก็จะไป ลองจูนลองปรับเซตกันดูนะครับผมสุดท้ายแล้วมันจะจบที่นมหนูเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จูนอากาศจูนแบบไหนนะครับจูนคาบูจูนแบบไหนเราจะไปลองขับลอง test กันดูซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะลอง test ในระยะทางที่ไกลๆให้ดูด้วยนะครับผมเพื่อให้เห็นว่าการปรับเซตที่ลงตัวที่ถูกต้องแล้วการใช้งานจริงๆการใช้งานประจำวันนะครับผมหรือแม้แต่เราอยากจะเอาไปขับเล่นมันจะเป็นยังไงอัตราการตอบสนองมันจะแตกต่างจากคาบูแดดหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูคาบูกันก่อนนะครับที่เราจะใช้กันจะเซตกันก็จะเป็น คาบู เอ็นโปร นะครับ เอ็นโปร ลูกนี้ก็ ขนาด ของ diameter นะครับ ของปากคาบูก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลนะครับรูในอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งในการเตรียมคาบูนะครับไม่ว่าจะเป็นคาบูใหม่หรือคาบูเก่าที่เราจะเอามาใส่นะครับก็ควรที่จะทำการล้างภายในก่อนที่จะใส่นะครับเพื่อเป็นการเช็คชัวร์นะครับไม่มีสิ่งอุดตันในรูต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็เตรียมก่อนนะครับแล้วก็เบอร์นมหนูที่ผมจะใช้ในวันนี้สำหรับ เอ็นโปร นะครับ ผมก็จะยืนพื้นอยู่ที่ก้อนนมหนูเดินเบาตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่เบอร์สามสิบสองนะครับผมจะเริ่มต้นที่สามสิบสองนะครับ ก็เป็นเบอร์ที่ต่ำสุดที่สามารถหาได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากที่จะให้มันต่ำกว่านี้นะครับก็มันก็มีวิธีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ เอามาทำให้ดูนะครับว่าวิธีการทำให้นมหนูมันเบอร์เล็กกว่าสามสิบสองเนี่ยจะทำยังไงกันนะครับแล้วก็นมหนูน้ำมันนะครับตัวนี้หรือที่เรียกกัน ศัพท์ช่างก็จะเป็นเมนเจ็ตนะครับตัวนี้จะยืนพื้นอยู่ที่เบอร์หนึ่งร้อยสิบสองนะครับสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมพาไปปรับจูนกันนะครับไป
สำหรับการปรับจูนคาร์บูเรเตอร์ เอ็นโปร นะครับผมใส่กับเวฟร้อยนะครับ ในการปรับแต่งปรับจูนนะครับผมเราควรที่จะ วอร์มเครื่องให้ได้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ที่เหมาะสมก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็จอดวอร์มเครื่องไว้รออุณหภูมิ ถึงที่เหมาะสมสักนิดหน่อยแล้วนะครับอันนี้คือยังไม่ได้มีการปรับจูนนะครับเดี๋ยวมาลอง ดูคันเร่งกันสักหน่อยนะครับ อ่าเครื่องก็อุณหภูมิก็น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ วิธีการปรับจูนนะครับว่าเราจะปรับจูนอากาศ อยู่ที่ประมาณกี่รอบนะครับ ให้เราสังเกต อาการของรอบรถนะครับเวลาที่เราบิดขึ้นนะครับ อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองบิดขึ้นให้ดูนะครับ สังเกตอาการที่หัวคันเร่งนะครับ การปรับจูนที่ดีการปรับจูนที่ถูกต้องนะครับต้องไม่ให้หัวคันเร่งมันมีอาการวูบหรือวอดนะครับในกรณีที่เราบิดขึ้นนะครับทีนี้ก็ จะมาดูขั้นตอนวิธีการปรับจูนของผมนะครับ step แรกเลยนะครับก็จะตั้งรอบเดินเบาขึ้นนะครับ ตั้งรอบเดินเบาขึ้น ให้รอบเครื่องเร่งขึ้นอีกนะครับ รอบเครื่องให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สังเกตรอบเครื่องดูนะครับ ว่ารอบเครื่องนิ่งไหมนะครับไม่ใช่ คือเร่งแล้วก็ผ่อนเร่งแล้วก็ผ่อนนะครับ อย่างในคลิปนี้จะสังเกตเห็นว่ารอบเครื่องนิ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมาเริ่มจูนอากาศกันนะครับ ก็ step แรกเลยก็คือขันสกรูปรับอากาศเข้าให้สุดนะครับตัวนี้เลย อ่าเห็นไหมครับ ถ้าคาบูดีนะครับคาบูดีนมหนูลงตัวนะครับเวลาที่เราขันสกรูปรับอากาศเข้านะครับรถมันก็จะดับเพราะว่าน้ำมันมันหนานะครับมันก็เลยทำให้
รถ ไม่สามารถที่จะเดินเบาอยู่ได้นะครับผมอันนี้คือในกรณีที่เราเลือกเบอร์นมหนู ที่ถูกต้องนะครับในการนำมาปรับเซตคาบูนะครับทีนี้ผมก็ จะคลายออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับในกรณีที่เราทำคนเดียวนะครับ นิดนึงนะครับนิดเดียว แล้วก็สตาร์ทรถเลยนะครับ รถก็เดินเบาอยู่นะครับทีนี้เราก็ จะมาค่อยๆปรับ สกรู ปรับอากาศค่อยๆคลายออกนะครับ แล้วก็ฟังเสียงรอบเครื่องไปด้วยนะครับว่ารอบเครื่อง เริ่มนิ่งตรงจุดไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบจะครึ่งรอบนะครับที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็ ผ่อนสกรูปรับเดินเบาลงนะครับ ให้รอบเครื่องต่ำที่สุดนะครับ รอบเครื่องต่ำที่สุดแล้วก็มาดู รอบเครื่องนะครับว่าเดินเบา อยู่ไหมแล้วก็เดินเบานิ่งไหมนะครับ รอบเครื่องก็ได้ประมาณนี้นะครับนิ่งๆ เดินเบาอยู่นะครับ ซึ่ง นมหนูที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็นมหนูอากาศจะอยู่ที่สามสิบสองนะครับสำหรับรถผมตอนนี้ก็จะเป็นลูก ไซส์ ห้าสิบสองจุดสี่ นะครับก็โตขึ้นมาจากลูกเดิมอยู่ สองจุดสี่ มิลนะครับเพราะว่าเวฟร้อยก็คือจะอยู่ที่ห้าสิบมิลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูหัวคันเร่งกันนะครับว่าจะเป็นยังไง สังเกตดูที่มือผมนะครับจะเห็นว่าตอนที่เราบิดขึ้นนะครับหัวคันเร่งไม่วูบนะครับ รอบเครื่องสามารถกอขึ้นได้นะครับแล้วก็เปิดคันเร่งเร็วๆได้นะครับไม่วูบนะครับ เดี๋ยวลองเปิดออกอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับสกรูปรับอากาศ
ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณเกินครึ่งรอบออกมานิดนึงนะครับจะสังเกตเห็นว่า อ่า รอบเครื่องมันจะเร่งขึ้นนะครับ แบบนี้แล้วก็ ผ่อนเดินเบาลงสักนิดนึงนะครับ สังเกตดูว่า รอบเดินเบา มันนิ่งไหมนะครับแล้วก็เดินเบาต่ำสุดได้เท่าไหร่ รถเดินเบาอยู่ไหมนะครับ อันนี้รอบเครื่องก็เบาลงนะครับ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เราจูนเดินเบาได้หรือไม่นะครับให้สังเกต ตรงตำแหน่งปลายท่อไอเสียนะครับ มีควันดำออกมาไหม อ่านะครับ อันนี้ก็คือไม่มีควันดำออกมานะครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะทำการจูนคาบูนะครับผมให้อุ่นรอบเครื่องอุ่นเครื่องนะครับอุ่น อุ่นอุณหภูมิเครื่อง ให้มันได้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับมันถึงจะจูนอากาศได้ ถูกต้องแม่นยำนะครับ อ่าเดินเบานิ่งมากเลยนะครับเดินเบาอยู่เปิดหัวคันเร่งดูนะครับจะวูบไหม ก็ หัวคันเร่งนะครับ มีอาการติดวูบอยู่นิดนึงแสดงว่า ส่วนผสมนะครับ น้ำมันกับอากาศเนี่ยมันบางไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขันสกรูปรับอากาศกลับคืนนะครับ ตอนนี้มันเลยครึ่งรอบมานะครับเราก็ ขันกลับไปให้มัน ประมาณครึ่งรอบดูนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเดินเบามันต่ำมาก อ่ะสตาร์ทติดง่ายนะครับผมแสดงว่า ใกล้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คืออาการของ การจูนน้ำมัน ระหว่างอากาศ กับน้ำมันในช่วงรอบเดินเบา กำลังจะเข้าที่กำลังจะได้นะครับก็คือมีอาการสตาร์ทติดง่ายนะครับผมแล้วก็เดินเบานิ่งสตาร์ทไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนเปิดหัวคันเร่งดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ น่าจะเริ่มได้แล้วนะครับก็คือเปิดคันเร่ง ไม่มีอาการวูบวอดนะครับในตอนที่เรา กระแทกคันเร่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ อาการของ น้ำมันเดินเบานะครับ ได้ที่นะ ผมก็จะเก็บอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันอยู่ประมาณครึ่งรอบนะครับ แต่สังเกตเห็นว่า รอบเดินเบามันจะเร่งขึ้นแล้วก็ผ่อนลงนิดนึงนะครับ แสดงว่า น้ำมันมันยังหนาอยู่นะครับแล้วก็เปิดออกมาอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอนะครับ สังเกตรอบเครื่องของตัวเองนะครับเวลาที่เราไปทำ อ่าเดินเบาก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะออกมาเป็นลูกๆนิดนึงนะครับ ควันไม่ดำ ไม่มีควันดำออกมานะครับแบบนี้ รอบเครื่องก็นิ่งๆเลยนะครับ อ่ะ เปิดหัวคันเร่งดูนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เข็มเร่งไม่ได้ปรับนะครับเพราะว่าเข็มเร่งของคาบูเอ็นโปรนะครับผมถ้าเป็นคาบูเอ็นโปรแท้หรือเกรดดีๆหน่อยนะครับมันจะไม่สามารถที่จะ ปรับในส่วนของเข็มเร่งได้นะครับก็ เข็มเร่งไม่ได้ยุ่งนะครับเราเปลี่ยนแค่นมหนู อากาศแล้วก็นมหนูเมนนะครับ ใช้อยู่ก็เบอร์สามสิบสอง ร้อยสิบสองนะครับก็ได้แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้คือ step ตั้งแต่ลูกห้าสิบมิลนะครับจนไปถึงห้าสิบสามมิล ส่วนตัวผมก็จะไล่อยู่เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูนะครับผมว่า ขี่จริงๆขี่ใช้งานมันจะขี่ได้ไหมนะครับผมโอเค ไปลองกันเลยครับคนดูไป ก็หลังจากที่ไปลองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าก็ ออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็คือสามารถที่จะขี่ทำความเร็วได้นะครับ ในรอบสูงก็ทำได้ดีนะครับ ผมขี่ธรรมดาก็ทำได้ดี ไม่มีอาการสะดุด สะอึกวอดในรอบต่างๆนะครับ ต่อเกียร์ก็ต่อได้ออกตัวก็ออกได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเวฟร้อย ที่อยากจะใส่คาบูเอ็นโปรนะครับผมจะต้องทำยังไงบ้าง มีวิธีการจูนแบบไหนสังเกตรอบเครื่องแบบไหนนะครับ ก็ ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะกอกลับไปดูได้นะครับ ผมวิธีการทำทำแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันแล้วครับบ๊ายบายไป